เราจะนำรูปร่างจาก process ต่างๆใน Solid Cam ออกมาเป็น ทรี ดี Model ระหว่าง Process ได้ไหม
เดี๋ยวนะขอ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 ทวนสักรอบหน่อยเดี๋ยว
อืมพอพอเข้าใจไหม เดี๋ยวผมขอลอง
นำรูปร่างจาก process ต่างๆ อ๋อ หมายถึงว่าถ้าสมมุติปาดไปสัก process หนึ่งจะเอา
อ่า
process นั้นออกเป็น ทรี ดี Model ใน
อ๋อ
ในตอนที่ปาดออกไปแล้วได้ไหม
หมายถึงแบบว่าเจาะรูเสร็จยังไม่ต้องปาดผิวเอาเอาเอาเฉพาะรูปร่างนั้นไปใช้งานอ๋อ
ใช่ยังปาดไม่เสร็จอ่ะ ใช่ครับใช่ใช้ได้ไหมทำได้ไหมครับ
จริงๆของเรามีวิธีครับของ SolidWorks
อ๋ อ
SolidWorks cam เราก็ทำได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับง่ายๆง่ายๆเหมือนกันนะครับอ่าอย่างชิ้นงานตัวอย่างตัวนี้นะครับ
ดูเลยดีกว่า ครับ
ก็เหมือนกับว่ามีฟีเจอร์อะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ปกติเราก็ซิมพอเรา simulation toolpath ก็นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานปกติถูกไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นงานลักษณะทำงานสองด้านเลยก็คือต้องพลิกงาน ทีนี้ผมอยากได้แค่ด้านเดียวสมมติผมเอางานแค่ด้านนี้นะครับ งานแค่ด้านนี้มานะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
เราก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ ตัว plane ที่ทำงานตัวแรกเลยนะครับแล้วก็กดตัว
อืมครับผม
simulation toolpath
ครับ
simulate toolpath นะครับ ตัวนี้อ่าเสร็จปุ๊บอ่ามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี option นะครับ แล้วก็ให้เราเซฟอ่าเซฟเป็น WIP as เอส ที แอล
อ๋อเขาเป็นไฟล์ เอส ที แอล ออกไปเลยนะครับ
ใช่ก็เป็นไฟล์ เอส ที แอล นะครับ อันนี้ก็อันนี้เซฟเซฟไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเลือกหน่วยได้นะครับ เป็นมิลลิเมตร เป็นเซนติเมตร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมด
อืมก็แล้วแต่เราจะใช้เนาะ
ใช่ครับอ่าทีนี้รูปร่างหน้าตาครับของชิ้นงานที่เปิดออกมานะครับอ่าก็จะเป็นไฟล์
นะครับ
เอส ที แอล นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โหสบายเลยอย่างนี้ เพราะว่า
ใช่
เอส ที แอล เนี่ย พอเอามาเข้าใน SolidWorks เนี่ย จริงๆ สามารถแปลงเป็นฟีเจอร์ได้ด้วยเนาะด้วยฟีเจอร์ของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเหมาะกับเวลาเราอาจจะกัดระหว่าง process ไปปุ๊บอาจจะไปปริ้นหรือว่าไปทำอะไรต่อก็แล้วแต่
ทำ prototype ก่อนหรือไม่ก็เอามา
ใช่
modify ต่อนะตอนนั้น
ใช่ครับ
เนาะบางทีกะลงไปแล้วเอ้ยโอเคมันอาจจะยังไม่ได้แบบที่เราต้องการเอา modify ต่อระหว่างกับไอ้นี่เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าจะเอาไปทำเป็น configuration ก็แล้วแต่นะครับ
อืมครับ
ว่า process แต่ละ process มีงานแบบไหน
อ๋อ ใช่เราทำ config ได้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามทั้งหมดของวันนี้